ไม่รู้บ่าวเพชรจะไหวหรือเปล่า ไหวไหม ระวังหอบนะ ดูนะครับ ชันมากเลย จะเห็นสะพานกระจกเลยเอาบ่าวเพชรเดินนำหน้าเลยนะครับบ่าวเนี่ย เขากลัวความสูงครับก้าวขาไม่ออกเลยเห็นไหมครับคนรอเข้าเยอะมากครับตอนนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมบ่าวเคนกับบ่าวเพชรทีมงาน khayaitour นี่เราจะมาเที่ยวชมวัดเขาตะแบกนะครับ เห็นว่ามีสะพานกระจกนะครับ สร้างใหม่เปิดใหม่ด้วย วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ สะพานกระจกจะอยู่บนนู้นนะครับ จะไปดูว่าข้างบนเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยบ่าวเพชรนำหน้าครับวันนี้ นี้เราจะเดินขึ้นบันไดนะครับ น่าจะชันมากเลยไม่รู้บ่าวเพชรจะไหวหรือเปล่า ไหวไหม ระวังหอบนะ ดูนะครับ ชันมากเลย ลมเย็นใช่ไหม นักท่องเที่ยวเยอะครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันขั้นได้ไหม ระหว่างทางขึ้นนะครับ จะเห็น ต้นไม้ แปลกๆนะครับ
หลังจากที่เราเดินขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ข้างบนก็จะมีอุโบสถนะครับ ซึ่งก็มีพระพุทธรูปให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นมากราบไหว้นะครับ ด้านหลังอุโบสถนะครับ ก็จะมีทางลงไปยังสะพานกระจกนะครับ ซึ่งเดินห่างจากจุดนี้ไปอีกประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ก็จะเป็นทางลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมได้ลงมาถึงบ่าวเพชรก่อนนะครับ ผมรอบ่าวเพชรอยู่ด้านล่าง ก็มายืนดูผู้คนเดินเที่ยวชมกระจกอยู่ข้างๆนะครับ และเราก็จะต้องไปซื้อบัตรก่อนที่จะเข้าไปชมสะพานกระจกได้นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไปอีกนิดเดียวเองครับผม
ครับก่อนที่เราจะไปขึ้นสะพานนะครับ เราต้องมาซื้อบัตรก่อนนะครับ เท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทอ๋อผู้ใหญ่ใช่ไหม อ๋อเด็กฟรี ผู้ใหญ่สี่สิบบาท
แค่สองบาทไป
โอเคไป
โอเคเดี๋ยวเราไป เข้าคิว เข้าคิวใช้บัตรขึ้นสะพานกระจก
อุ้ยทางเข้าสวยนะ
แถมไม่ยาวคนไม่เยอะหรอก
เออใช่ไหมโอ้โห เยอะนะ
เฮ้ยตรงนี้ก็สวยนะดูเนี่ย
เออสวยสวยสวย ดอกอะไรดอกดอกคูณหรือเปล่า
จุดที่เรามาเนอะ ย้อนหลังไปน่าจะประมาณสองกิโลเมตรนะ
อ๋อ สองกิโลเลยใช่ไหม
พอเรามาถึงด้านบนนะครับ เรามองลงไปด้านล่างเราจะเห็นสะพานที่เราเดินมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับ เดินลัดเลาะขึ้นไปบนเขา ไปถึงจุดสูงสุดที่มีอุโบสถอยู่นะครับ แล้วก็ลงมาอีก พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนจะต้องสวมถุงผ้าโดยที่ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ สวมเข้าไปเลย ก่อนที่จะเดินเข้าไปกระจกก็รอเรียกตามบัตรคิวนะครับ
อ๋อรอเรียกคิวเข้านะครับ ตามบัตรสีสีตามบัตรนะครับ
เอาสีน้ำเงิน
ตอนแรกเขาจะว่าเป็นสีถุงเท้า <laughs> ที่สวมรองเท้าอยู่สีเขียวสีน้ำเงิน สุดท้ายแล้วเป็นสี ที่บัตร ที่บัตรที่เราซื้อเข้ามานะเป็นบัตรผ่านประตู สีชมพู คนรอเข้าเยอะมากครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นสะพานกระจกเลยบ่าวเพชรเดินนำหน้าเลยนะครับบ่าวเพชร
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ่าวเพชร
ก็นั่นนะก็เฉยๆนะเพราะว่าเราไม่กลัวความสูง
เสียวไหม
ไม่กลัวความสูงเลย
อ๋อ ไม่ชอบเรื่องเสียวๆ
เรื่องพวกนี้มันนั่นนะ
ใช่ไหมเออบ่าวเพชรไม่กลัวความสูงเลยนะครับเดินแบบสบายๆชิวๆก็วิวสวยมากครับวิวด้านข้างก็สวย วัดเขาตะแบกนะครับฝั่งนี้ก็มองเห็นโซนโรงงานอุตสาหกรรม
สวยไหม
สวยสวยสวยนะครับ สุดยอดเลย อ่ะเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้ววันนี้มีนัดลูกค้าต่อไม่ค่อยมีเวลา เที่ยวเท่าไหร่ ต้อง รีบดูแล้วก็รีบไป <laughs> กลัวด้วยครับโอ้ยเดินไม่ไหวเลยเห็นไหมครับ เขากลัวความสูงครับก้าวขาไม่ออกเลยเห็นไหมครับ สุดยอดเลยบางคนก็กลัว ความสูงจากพื้นขึ้นมาก็น่าจะประมาณ สามสิบห้าเมตรสี่สิบเมตร ไม่สูงมากเท่าไหร่ แต่ต้องไปแล้วนะครับหมดเวลาแล้วมีนัดลูกค้ารีบไปแล้วครับผม ดูแล้วเป็นไง
โอเคก็
ดีเนาะแต่เรารีบไปหน่อยนะวันนี้นะพอดีมีนัดลูกค้า
บรรยากาศ ใช่ใช่ใช่ ก็ดีนะ
อ่ะ
กระจกประมาณร้อยเมตรที่เดินมา
ร้อยเมตรเหรอ
ประมาณร้อยเมตร แล้วก็เป็นสะพานเหล็กเชื่อมต่อ
อ่า ไปเราไปต่อ สวยงามครับก็อยากให้มาเที่ยวชมกันนะครับ เพื่อนๆทีมงาน เอฟ ซี khayaitour เรานะครับ ลองมาเที่ยวดูนะครับ น่าจะได้บรรยากาศดีมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ออกกำลังกายนะครับ ปีนเขา
โอ้ใส่ส้มตำคงจะอร่อยเลยนะมะกอกมะกอกมะกอกอ๋อนี่ไงต้นมะกอก
เฮ้ยลูกอะไรนะ เฮ้ยจริงเหรอ อุ้ยทำไมมันดกจังอ่ะ
อืมลูกมะกอก
เออ
เนี่ย ใส่ส้มตำไม่อร่อยเลย
จริงเหรอ
เออนี่แหละ นี่แหละมะกอกอ่ะต้นมะกอก
โอ้สุดยอดเลยดกมากเลย
นะเราก็เดินทางกลับ
ไปไปไป โอเคครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามkhayaitourด้วยนะครับ
ว้าว <laughs>
<laughs>